สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Amp Smile นะคะ วันนี้ก็วันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกท่าน เข้าสู่ปี 2564 ปีฉลูนะคะ ปีวัวทอง ก็ขอให้วัว เราทุกตัวนะคะ ผ่านพ้นโรคนะคะ ที่กำลังระบาดก็คือ ปากเท้าเปื่อยนะคะ ก็ขอให้วัวสุขภาพแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับ มีฟางให้กิน พอทั้งปีนะคะ แล้วก็วัวท่านใดที่ยังไม่กลับสัตว์ก็ขอให้กลับสัตว์ผสมติดได้ง่ายๆ วัวท่านใดที่ยังไม่เป็นสัตว์ก็ขอให้เป็นสัตว์ได้ผสมไวๆนะคะ ท่านใดที่ผสมแล้วไม่ติดสักทีนะคะ ก็ขอให้ผสมวัวครั้งเนี้ยติดเลยนะคะ แล้วก็ท่านวัวของท่านใดที่ท้องใกล้คลอดก็ขอให้คลอดลูกออกมาได้ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยทั้งแม่วัวแล้วก็ปลอดภัยทั้งลูกวัว แล้วก็ให้ได้เป็นสัตว์กับสัตว์ผสมอีกติดครั้งเดียวติดไวๆนะคะ ก็ขอให้ได้ลูกวัวปีละตัวทุกคอกทุกคนนะคะ ก็เป็นคำอวยพรสำหรับปีใหม่ ปีวัวทองนี้นะคะ แอมก็มาเช็ควัวกลางทุ่งนา เพราะว่าอากาศดี อากาศเย็นๆนะคะ แล้วก็มีแดดรำไรก็อุ่นไปด้วยนะคะ ฟางปีนี้ก็อาจได้น้อยมาก ก็ยังไม่ค่อยได้แบ่งให้ใครนะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่พอวัวในคอกที่จะกินนะคะ ก็เลยเอาวัวมาลงนา ให้เขาได้เดินเล่นชิลๆสบายๆ ก็อากาศดีสำหรับวันปีใหม่ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกแม่หนึ่ง แม่นี้ก็จะเป็นแม่ขาวเลือดสูง ลูกก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปดูลูกมัน ก็ยังกินนมอยู่อ่ะ ไม่ได้หย่านม เดี๋ยวพาไปดูลูกเขา โน่นสีขาวนะคะ ตัวเล็กๆ ผลงานของแม่ขาวเลือดสูง ก็มาติดตามพัฒนาการว่าโตมาเป็นยังไงบ้าง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแดงก็จะเป็นตัวผู้ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย โอ้ยรับแขกเหลือเกิน ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นี่คือลูกของเขานะคะ ก็ค่อนข้างย่น ย่นย่นนะคะ ก็โตได้อีก เดินโชว์หน่อยลูก มา ก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวนั่งชม วัวเล็มหญ้า ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูอีกแม่หนึ่งเนาะ อีกแม่หนึ่งนี่จะเป็นแม่ตัวแดงนะคะ แม่แดง ก็จะเป็นเลือดสูงเหมือนกัน
มีคนมาขอซื้อมัน150,000แต่วัวมันราคาเป็นล้าน ขอซื้อ150,000มันก็เลยได้แค่150,000
ที่ยืนข้างๆกันก็ อายุมากกว่านะคะ ตัวแดงน่ะ เป็นพี่ ตัวขาวเนี่ยเป็นน้อง แต่ยืนใกล้ๆกันก็ไซส์ขนาดใกล้ๆกัน
พอมาอยู่ตรงนี้เรามานั่งตรงนี้ เราก็ต้องมาอยู่ด้วยใช่ ใช่มันจะคือ
ก็ดูข้อขาเขา ก็ดู
มันก้มหน้าลงเรื่อย
ข้อขาใหญ่อยู่
ตามหญ้า ครับ ก้มหน้าตามหญ้าไปเรื่อยเลยตามไปเรื่อย
ก็จับแม่ ไหนดูซิว่าจับได้ไหม
ยังไม่บุด
<laughs> ยังไม่ยอมให้จับ
ไกลมาก
อ่ะ ตัวน้อยๆไปแล้ว เดี๋ยวเอาตัวใหญ่บ้าง
อะไรออกมาหากันเลย
อันนี้แม่แดง
ยกมือเลยนะ เดี๋ยวไม่มีบ้านแล้ว
แม่นี้จะให้ลูกแดงนะคะ
อะไรอยู่แต่ถ้าเราไม่ว่างเราปล่อยเชือกเราไม่ต้องดึงเราปล่อยเชือกเดินมาเนี่ย
แม่แดงลูกแดง ท้ายดำ
แล้วเราค่อยมาบังคับนี้ได้
แต่ผอม
ไม่ใช่เรารักวัว นี่สามารถ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดใครชื่นชอบ แอมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สำหรับคลิปสวัสดีปีใหม่ 2563 ปีวัวทองนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ เฮงเฮงเฮงทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ